รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu 7 Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับรายการDr.Smithนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมเดือนแรกของปีเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครคิดจะทำอะไรใหม่ๆรับปีใหม่แล้วก็ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยไม่คอยใครเลยล่ะครับดูอย่างแขกรับเชิญผมในวันนี้นะครับเขาเป็นหนุ่มที่งานชุกมากๆไม่รู้เหมือนกันว่ามีแค่เรื่องงานหรือว่าจะมัวแต่ไปรับส่งสาวๆนะนู่นแหละครับมานี่เลยครับสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยว
พี่โอ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับโจ๊กครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเฮ้ยยังจะไปอีกเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับ DJ โจ๊ก
ครับ
EFM นะครับยังไงครับเนี่ยรีบอะไรขนาดนี้ครับ
ครับโจ๊กครับ งานยุ่งมากพี่และตอนนี้ผมหิวข้าวมาก
ใจเย็นๆก่อนครับเอางี้ละกันเดี๋ยวเราคุยกันไปกินกันไปนะครับพี่โอ๊คเตรียมอาหารไว้ให้โจ๊กข้างบนแล้วนะครับโหหนุ่มคนนี้เขายุ่งจริงๆครับวันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับหนุ่มคนนี้แหละนะครับที่เวลายุ่งมากๆไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการนอนให้เพียงพอด้วยนะครับมาตามมาเลยครับ
โอเคพี่เขายังชั่ว ครับ ได้ แต่คือพี่โอ๊คเตรียมให้ผมแล้วใช่ไหมพี่
มาแล้วครับเอาใจเย็นๆใจเย็นๆครับ
โอเค ได้พี่
สักหน่อยไหมพี่โอ๊ค
เอาเลยครับเอาเลยครับ
แป๊บนึงนะพี่ หิวจริง
โอ้โจ๊กครับ
ครับพี่
ไปหิวมาจากไหนครับเนี่ย นี่เชื่อแล้วว่าหิวจริงๆนะโอ้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงดีกว่านะวันนี้ไหนๆมารายการพี่โอ๊คแล้วนะครับทำไมหิวกันขนาดนี้
หิวจริงพี่ เพิ่งไปทำงานมาเลยพี่ยังแบบไม่ได้ทานอะไรเลย
เวลาน้อยใช่ไหมอย่างนี้ต้องคุยกันแล้วล่ะครับว่าโจ๊กตอนนี้ดีเจโจ๊กของน้องๆเนี่ยตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้าง
ฮะ ก็หลักๆก็เป็นดีเจที่ 94 EFM วันเสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ครับ
แล้วก็ผมมีรายการทีวีอยู่ประมาณ 3-4 รายการอะไรเงี้ยพี่แล้วก็มีงานเพลงที่กำลัง
นั่นไง ครับแล้วก็มีงานเพลงอีกเพิ่มขึ้นมาอีก
ทำอยู่ในปีนี้ก็จะได้ฟังหลายๆเพลงผมว่า
ใจเต้น เธอทำให้ฉันตื่นเต้น เธอทำให้ฉันเนื้อเต้น โอ้
โอ้ฟังดูก็งานเยอะเหมือนกันนะครับแต่พี่โอ๊คเนี่ยรู้มาว่าโจ๊กเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้หนักกว่านี้เยอะ
เป็นช่วงที่ผมเข้ามาทำดีเจแรกๆผมก็เรียนอยู่ประมาณมหาลัย
อืม อ๋อ
ทำตี 4ตี 5 ถึง 7 โมง
เออตอนนั้นจัดยังไงบ้างครับ
ผมจัดจันทร์ถึงศุกร์ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โหดมาก
อันนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายคือยามกับยุงเลยทีเดียว <laughs> ตีสี่
ไม่ขนาดนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คนเขากำลังเดินทางตี 4ถึง7 โมงเช้าอะไรเงี้ย
เป็นขวัญใจของคนตื่นเช้า แล้วยังไงครับแล้วไปเรียนต่อเหรอ
ช่วงแรกๆลองเสร็จ7โมงกลับไปนอนก่อนถึงสัก10โมงมาเรียน11โมงดีไหม
อืม
มันไม่ตื่นพี่เพราะเราเสร็จแบบ7โมงเรากลับบ้านนอน8โมงกว่าจะตื่นเฮ้ยเที่ยงไปเรียนไม่ทันผมก็เลย
อืม
ต้องปรับตัวใหม่รู้สึกว่างั้นเราเอางี้แล้วกัน
ครับ
เสร็จ7โมงปุ๊บเราไปเรียน8โมงเลย
อืม อืม
8โมงเสร็จ9ครึ่ง9ครึ่งเรียนต่อ 11 โมง
แบบเร่งกำลังจะจบแล้วล่ะตอนช่วงนั้นอืม
คือ4 ตัวรวดอะไรอย่างเงี้ยเลยพี่เสร็จบ่ายโมงบ่าย2ออกไปทำงานต่อถ่ายรายการตอนเย็นมีงานต่อทำอีเวนต์อะไรเงี้ยคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงแรกๆของการทำงานไงดังนั้นเหมือนแบบรายการอะไรติดต่อเข้ามาเราก็ไม่อยากจะปฏิเสธนะแบบอีเวนต์
งานชุกตลอด อืม เดี๋ยวนะ เอาหมด มีกำลังก็อยากจะทำเต็มที่
แต่เราลืมเรื่องแบบว่าเวลานอนมันน้อยอะพี่
ช่วงนั้นเนี่ยโจ๊กนอนกี่โมงนอนกี่ชั่วโมงเอางี้แล้วกัน
3 4 5 5นี่คือแบบพีคมากวันไหนนอน5ชั่วโมงรู้สึกตื่นมาสดชื่นอะช่วงนั้นอะ
โอ้โหน้อยมาก ครับ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวอย่างสำหรับคุณผู้ชมเลยที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาอยู่
อืม
หลายท่านมีปัญหาเรื่องเวลานอน
ครับ
ไม่แน่ใจเรื่องการทำงานด้วยเพราะ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีงานหลายๆชนิดนะครับที่ต้องทำเป็นกะใช่ไหมวันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการนอนเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นเลยปัญหาแรกนอนกี่ชั่วโมงถึงจะพอ
อืม ครับพี่ ถ้าเรียนมาตอนเด็กๆก็เขาบอก 8 ถึง
ครับ
10
ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีองค์กรอันหนึ่งนะครับชื่อองค์กรการนอนหลับแห่งชาติสหรัฐเลยนะ
ครับพี่ อย่างนั้นเลยเหรอพี่
เขาศึกษามาแล้วซึ่งแต่ละคนเนี่ยเวลาการนอนแต่ละคนไม่เท่ากันโดยเฉลี่ยแล้วมนุษย์แต่ละคนเนี่ยต้องการการนอนแต่ละช่วงวัยต่างกันนะครับผู้ใหญ่ทั่วไปธรรมดาเนี่ยนะครับการนอนก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 ชั่วโมงส่วนเด็กๆวัยรุ่นนะครับเป็นวัยที่เจริญเติบโต
ครับ
ต้องการการนอนมากกว่าพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นที่โจ๊กเป็นมาเนี่ยโอ้โหผิดเหมือนกันนะเหมือนน้องๆสมัยเนี้ยนอนดึกมากๆนะเอาแต่เล่นเกมออนไลน์แชทเชิดวัยรุ่นแนะนำไว้เลยนะครับว่านอน
ใช่เลยยุคนี้
8-9 ชั่วโมง
ถึงจะใช่ใช่ไหมพี่
ใช่เพื่อให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเขานับตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป
อ่า
จนถึงประมาณ 20 ปี
อ่า
นะครับถ้าย้อนไปอีกนะครับเป็นวัยเด็กตั้งแต่เด็กเล็กๆทารกนะครับอันนี้เขาต้องนอนกันประมาณ 12 ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าร่างกายกำลังเจริญเติบโตเต็มที่สมองต้องได้รับการพัฒนาเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเข้านอนในหัวค่ำนะครับถ้าอยากเรียนเก่งนะครับ
อืม โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ค่อยแบบสดชื่นหน่อย
ครับวันนี้กลับประหยัดค่าข้าวเลยใช่ไหมครับ
ครับผมกะมารายการDr.Smith แล้วอิ่มกลับบ้านเลย
<laughs> ยินดีครับเต็มที่ครับวันนี้
<laughs> ผมถามหน่อยว่าความจริงอย่างผมเนี่ยปีนี้ผมอายุประมาณ 27-28 ควรจะนอนกี่ชั่วโมงถึงจะดี
ครับ อ๋อ ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยนะคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วแบบพวกเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9 มันมีการศึกษาวิจัยเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับการนอนนะครับเพราะว่าการที่นอนไม่พอเนี่ยส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ
ครับ
มากมายนะจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนในสังคมเมืองบางคนนะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียตลอดเวลาทั้งๆที่ร่างกายเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเยอะเลยนะครับอย่างเช่นทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ธรรมดา แต่ทำไมโอ้โหเหนื่อยหมดแรงนี่แหละครับเป็นอิทธิพลของความไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายที่สำคัญมากก็คือ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายนะครับจะทำงานผิดปกติไปครับคนที่พักผ่อนน้อยก็จะเป็นหวัดได้ง่ายใช่ไหมติดเชื้อได้ง่ายก็เป็นไข้ไม่สบายตลอดเลย
อืม อืมใช่พี่
แล้วอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับโจครับ ระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่ใช่กำจัดแต่เชื้อโรคอย่างเดียว ยังกำจัดเซลล์นะครับที่กลายพันธุ์หรือเนื้อร้ายต่างๆเช่น
เช่นพวกมะเร็งเงี้ยเหรอพี่
ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่นอนน้อยนะครับก็จะมีอัตราเสี่ยงต่อมะเร็งมากขึ้น มีการศึกษาแล้วนะครับว่าผู้ที่ทำงานเป็นกะดึก
อืมโอ้
เช่นรปภแม่บ้านนะครับที่ต้องทำงานตอนดึกคนกลุ่มนี้
เออ
มีอัตราเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากมากขึ้นในผู้ชาย และมะเร็งเต้านมมากขึ้นในผู้หญิงด้วย ทีนี้ก็ต้องมาที่โจทย์นี้แล้วล่ะว่า
อืม อืม
ถ้าคนที่ต้องทำงานกะดึก ถ้าเรานอนเฉยๆนะครับโดยที่ไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยเนี่ยรับรองว่าสุขภาพก็ต้องมีปัญหาแน่ๆนะครับ
อืม
อย่างแรกเลยนะครับ เราสามารถหลอกร่างกายเราได้นะ
เราหลอกไงได้พี่
ครับสมมติเราจัดในช่วงกลางคืนใช่ไหมครับก็พยายามจัดห้องให้สว่าง นะครับเพราะร่างกายเราทำงานเนี่ยตามแสงไฟนะครับแต่เมื่อถึงเวลานอนของเขาแล้ว
เออ เออ
ซึ่งมันเป็นเวลากลางวันเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะต้องจัดห้องของเราเนี่ยให้เหมือนกลางคืนมากที่สุด
ปิดม่านปิดอะไรให้มันมืดมาก
ใช่อย่างน้อยนะครับใช้ผ้าปิดตาก็ยังดีเพื่อหลอกร่างกายว่าตอนนี้เข้าสู่ช่วงกลางคืนแล้ว
ๆเออ นี่เพิ่งรู้นะพี่มันมีหลอกร่างกายอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าสารฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยทำให้ร่างกายเราไม่แก่ชรานะครับตัวนี้จะหลั่งออกมาก็ต่อเมื่อร่างกายเราอยู่ในภาวะที่มืดสนิทเท่านั้น
เออ เออ
เห็นไหม
<laughs> ไม่รู้
ว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นมากที่จะต้องนอนให้มืดที่สุดนะครับ แล้วก็ปรับตัวให้ได้ครับ นี่เป็นโจทย์สำคัญเลยครับของคนที่ทำงานกะดึกฟังดูในการนอนสำคัญนะครับ
ใช่พี่ สำคัญมากเลยด้วยไม่ใช่สำคัญธรรมดาในสิ่งที่พี่โอ๊คพูดมาแล้วแบบเออช่วงที่นอน3-4
ต้อง ครับ
ชั่วโมงเนี่ยดีนะเราไม่ใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อไปอีกหลายๆปีไม่งั้น
ใช่ไหม
ร่างกายผมอาจจะทรุดโทรมเร็วมาก
ครับ
ในช่วงนั้นถูกต้องไหมพี่เพราะผมรู้สึกเลยจริงๆว่าช่วงนั้นผม
ใช่เลยครับ
สุขภาพไม่ดี
ครับ
งั้นเดี๋ยว พี่โอ๊คบอกว่าต้องนอนเยอะๆกินเยอะๆงั้นเดี๋ยวผมกินแล้วกลับบ้านนอนเลย
อ๋อใช่ถูกต้อง เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ บ่าย 2:30โจ๊กจะนอนแล้ว
ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็โหยรถติดถึงบ้านก็5-6
โอ้โห
โมงพี่นอนช่วงนั้น
5-6 โมงนอนแล้วตื่นกี่โมงดีครับ
สัก 10 โมงได้ไหมพี่
โอ้โหนะครับโจ๊กเชื่อไหมว่าไม่เคยมีอะไรนะที่สุดไปทางใดทางหนึ่งแล้วจะดีกับเรานะครับการที่เรานอนเยอะเกินไปเกิดโทษเหมือนกันนะครับมีการศึกษาวิจัยเหมือนกันว่านอนเกิน10ชั่วโมงนะครับพบว่ามีอัตราเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม
อืม อีกแล้วเหรอ
มากขึ้น2เท่านะจะเห็นนะครับว่าพฤติกรรมการนอนเนี่ยฟังดูง่ายๆนะครับทุกคนทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วเนี่ยก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
ครับ
นะครับไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆครับในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะพาโจ๊กนะครับไปดูวิธีการจัดห้องนอนแล้วกันแล้วก็เจาะลึกเรื่องโรคเกี่ยวกับการนอนด้วยนะครับในDr.Smithช่วงหน้าครับ
อืม
Dr. Smith.